พี่เป้ๆทั้งหัวนั่นถ้าพี่ตาขาวเป้ๆน่ะเออนะพี่หมวยกวนๆให้มันไหลลงหม้อ
มาพี่มวย พี่มวย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิดีโออยู่ น้ำผึ้ง
เอาขวดน้ำเปล่าจอกไว้
ผึ้งของแท้
เดือนหาความ
มีหมดบ่นะ
ตรงนี้
เออซอยกันเฮ็ด
กวนกวนว่าทั้งไต คนโคเล่ไปโคเล่มาคือกวนบักม่วงอ่ะ
ไหลซ่า มันเหนียวเด้อมันเลยไหลซ่า
ผักขาวปั่นมันสิออกจวดๆเลย
มันเหนียว
หูมันหน่อย
บ่ออกหรอก
เพราะเราเวลาเขาบีบเลยบัดนี้
เอาแมวก่อนบีบเอาผักขาวปั่น
เขาใส่ผ้าแยง
นี่ผักขาวก็ได้นี่
อันนี้มันก็ย่อยลงได้ล่ะอะไรกวนไปกวนมาน่ะ
เขาที่โพดผ้า
ย่อยลงได้หลายเติบล่ะ
อันขาวๆบางๆ
แต่ขาวบ้างมันจังสะอาด
นั่นเด้น่ะ
นี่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 
มันถึง
เออขาวบาง
เบิ่งแต่เอิ้นนั่งข้างล่างมันตอมมาเต็มเลย
นี่เด้
เออนั่นแหละ
นี่นี่
แม่นแล้ว <laughs> ปั่นลงมาหันพอดีเนาะ
ตอมมาเต็มเลย
กูก็เลยบอกให้มึงยับเอิดยับเอิดยับออก
เราผาแยง ผาแยงของออกดี มันที
นั่งมันเนาะนั่งอีพอปัดปุ๊บตอมมาเต็มเลยว่ะ
นะ
เอิ้นยับไปทางปุ่นยังตามไป สองแม่ นี่แต่เสียงเพิ่นบินออก
อันนี้มันบกลงไปหลายแล้วแต่จ่ออย่าว่ามันบ่ออก
เก็บเนาะ เก็บบัดนี้
เอาดู
คนแถมเฮาคนบักม่วงกวน
มันเหนียว
กวนไปกวนมากวนไปกวนมามันก็ย่อยลงน้ำหูสิ
มันตัดหูไว้
อย่าไปเจาะเอาเพิ่นเขา
อยู่ได้
ทาง
อะไรขีบจ้ามาขีบ พูดแต่นี่ก็สิเอาแนวขีบอันต้นที่ขาวๆโอ้มันเอาขีบแม่มันเนาะ
นี่แนวสีขาวนิดเดียวเองเนี่ยแนวสีขาว
ตัวใหญ่เอาไปเป็นแนวขีบทานแล้ว เอา
มันก็ออกอยู่ได้ล่ะ มันอุดหูตัวนี้ไหมมันเลยบ่ออก
อืม มันอุดหูไว้
มันเหนียวแล้วมันอุดหูไว้มันต้องเคลียร์ซ้ายเคลียร์ขวา เอ้ยเหนียวแฮงเบิ่ง
สิเลือกเบิ่งอะไรบ่มีขี้สูตรจังซี่นะ ต้องมีขี้สูตรเขาออก
นี่น้ำหวานมันเหลือบ่มันย่อย
อ๋อง่วง
บ่มันย่อยออก
ง่วงมาก
ข้างมึงยังไงเว้ย
อันนี้มีแต่ลูกมันบ่
ของแท้เลย
มื้ออื่นเจ้าหยอดมัน
ลูกแก่ลูกแก่บ่นี่ ลูกอ่อน
อ่อน
คนใส่อีกว่า
อ่อนยังคือเป็นหัวเต็มอยู่นี่
เจ้า
เออ
ไหน
หยอดมันแดง
คือสีอันห่าง
ห่วยแก่ตัวนี้
ไม่ค่อยใส่เหล้าเจ้าก็หยอดแปดเหล้าเด้อบัด
เจ้าก็กินแต่ละอ่อน
นี่ลูกอ่อนนี่ บ่ทันได้โผล่
พ่อหยอด
ตัวนี้เริ่มโผล่แล้วนี่
นะ
นี่ตัวนี้ตัดแค่นี้
แต่ขอบๆนี่ยังเป็นลูกอ่อนอยู่นี่
เอาไปเอาใบตองมามุกเลย
นี่ นี่เด้มันเริ่มออกเห็นบ่นี่หมู่นี้มันออกหมู่นี้ นี่
เอาใบตองมามุกเลยนี่ดังไฟ
ค่อยเฮ็ด
โอ้
สูง
มื้ออื่น
ก็จะกินโพด
เลย
มื้ออื่นมื้ออื่นค่อยเฮ็ด
ยำเลย
เด้อมื้ออื่นตาเจ้ายังตาเจ้าขาใหญ่
นี่ เอาตัวนี้ใส่ถ้วยให้ยายไผ่นี่ตักลูกมันพร้อมนี่เสียบนี่
นี่เอาตัวนี้
ถูกไหม
ให้แม่
แน่มื้ออื่นตาเจ้าสิขาใหญ่ไปเฮ็ดงานขางนึง
เขาสิถามพ่อใหญ่จอไปเฮ็ดหยังมา
นักขาย
ใส่ถ้วยยายไผ่ เฮ็ดมีลูกพร้อมแซ่บ
เดี๋ยว
พอแล้วนะ
นี่มันเอาตก
เอาเข้าใกล้ๆ
แปลงนี่มาสด
นี่แม่เอาตัวมีลูกนำนี่สด
เอาเข้าใกล้ๆ
โอ้มีแต่น้ำตัวน่ะ
จะหนังบ่นะ
เออแม่ก็เอาตัวนั้นเลยให้แม่สด
แปลง เออน่ะเอาตัวหน่อยแม่น่ะ เอาน้ำหาดมัน
น้ำหาเนนี่ได้น้ำนี่ตัวนี้มีลูกมันพอ
เต็ม
คนๆแล้วก็ตักลูกมันออก
ตักเข้าปากนี่วะ
ลูกหัวมันใหญ่บีบว่าท่านว่าซั่น
อืม
สิได้กล้องอีกเทื่อนึง
ในคุกปากของเธอ ปาก ตัดเขาแต่ก็เอาตัดมาปั่นแล้วก็ใส่เป็น
มาดูกิน
แซ่บ
ไปกินคนกัน
แซ่บแฮง
อร่อย
โตมันอันนี้
โหวิธีเอาแล้ว